วันนี้เราจะไปเที่ยวกับกระเป๋า PGY Camera Insert กันปะจริงๆ แล้ว PGY Insert เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น Bag Organizer ซึ่งมีหน้าที่ไว้จัดระเบียบให้ของเนี่ยเป็นที่เป็นทางทำให้เราหยิบใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเขายังมี partition ไว้แบ่งช่องกั้นแล้วก็กันกระแทกเป็นแบบ DIY Divider ด้วยนะคะอ๋อและนอกจากนี้เนี่ยซิปของเขายังเป็นแบบ YKK Zip ด้วยนะ เรื่องขนาดเนี่ยเขาก็มีให้เลือกทั้งหมด 4 ไซส์ด้วยกันค่ะ ก็คือไซส์ XS ไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L แบบ 2 ตัวนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ง่ายต่อการเลือกใช้งาน เพราะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง hard case หรือใช้งานเดี่ยวๆแบบนี้ก็ทำได้ปะไปเที่ยวกัน เพราะว่าเขามี side buckle ที่จะสามารถเปลี่ยนให้เป็น backpack แบบนี้ หรือว่า shoulder strap ก็ทำได้นะคะ ซึ่ง material ของเขาเนี่ยจะผลิตจาก Polymide ซึ่งมีคุณสมบัติในการกันละอองน้ำ เดี๋ยวเราลอง test ดูนะคะ แถมเขายังเสริมด้วย High Density Foam ซึ่งทำให้เรามั่นใจเรื่องการกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์สายท่องเที่ยวแบบนี้บอกเลยว่าพร้อมลุย